นี่นะครับ เมื่อได้ต้นชมพู่มาแล้วนะครับ ชมพู่หยกขาวนะครับ ที่แม่ค้าส่งมาให้ฟรีนะครับ เราก็มาปลูกกันเลยครับ นี่โอ้โหดู รากของเขา เดินดีมากเลยนะครับ เราก็มาปลูกในตะเข่งของเราที่เราเตรียมไว้นี่แหละครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็เอาดินมาใส่นะครับ ให้เต็มเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อภินันทนาการจากสวนพอเพียงเกษตรไม้แปลกนะครับ นี่นะครับ สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ตรงปกตรงตามสายพันธุ์แน่นอนครับ เจ้านี้ ส่งดีส่งไว บรรจุมาอย่างดีนะครับ ราคาไม่แพงครับ นี่ครับ แพ็คมาให้อย่างดีเลยนะครับ นี่ ชืบนี่นะครับ ร้านนี้นะครับ